อ๋อมันมาทางนี้ โอเค เอาเป็นเขียวอีก เขียวผสมแดง โอ้ผิดอีก หรือว่า สีส้มมันต้องมาจากเหลืองแดงเปล่า หรือว่ากูเดาผิดตั้งแต่แรก ภาวนาให้มันมาเป็นจากส้มเป็นเหลืองแดงแล้วกัน No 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 ไม่ได้มาทางนี้ ฮ่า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  Fuck you ฮ่าฮ่าสีเขียวนี่ สีเขียวนี่จะเป็นน้ำเงินผสมเหลืองเนาะ น้ำเงินผสมเหลืองก็ต้อง เงินผสมเหลือง โอ้โอ้สีเขียวสีเขียว เขียวมาแล้ว อ้าว ไปไงอะ เฮ้ย งง เอ ก็ต้องไปทางนี้แหละ มันพลิกได้แค่นี้เองเว้ย โอ้ ได้แล้วได้แล้ว ก็ ดูวิธีแบบมั่วๆตามผมไปแล้วกันนะผม เพราะว่าตอนนี้ก็งงๆ เกมนี้ผมทำจบแน่นอนหรือเปล่า จบอยู่แล้ว โอ้ยหย่อยหมอยลุงลังครับผม โอ้ยเยอะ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  เชี่ยอะไรเนี่ยทำกูตกใจอยู่นั่นแหละ โอเค ซ้ายขวาซ้ายขวาแม่งเขาวงกต รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเล่น Minecraft อยู่เลยเนี่ย <laughs> แบบเหมือนเป็น Minecraft ดัด Adventure อันหนึ่งเลย แต่แม่งกูแทบไม่เชื่อว่าเกม8 bit กับ Unreal Engine มันจะทำได้คล้ายกันขนาดนี้ อ้าวนั่นแม่งมาแล้วไงเริ่มดันแล้ว โอเค โอ้ยผสมผสานเนาะ ผสมผสานแล้วไง สมมุติถ้ากันเงี้ย งง งงครับผม คือต้องลากสีขาว อ๋อ ทีเด็ดของเรามันอยู่ตรงนี้นี่เอง ทีเด็ดเราครับผมมันอยู่ตรงนี้ เก็บไว้นี่ไปก่อน เอาเวน โอเค เนี่ยผมไอเทมเด็ดของเราผม เราต้อง พามันมา อ๋อ โอเค ต้องพามาส่ง เราจะพามันไปยังไงเนี่ย เนี่ยมันติดอยู่ตรงเนี้ย ใกล้จะได้แล้วเนี่ย พอไอ้ลูกกลมๆมาตก อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไร ต้องมาทางนี้ครับผม เดี๋ยวนี้มาก่อน เพื่อให้ไอ้ก้อนนี้มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เก็บ หุบเก็บไป หุบเก็บไป โอเค เอาเวน โอเค แล้วก็รอไอ้นั่นมันมาอีกรอบนึงครับผม แล้วก็ถีบไอ้นี่มันลงมาเลย เรียบร้อย แค่นี้ก็สำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว ไปไหนต่อ โอ้ยแม่ง โอ้โหซับซ้อนเว้ย โอเคครับผม ลงไปเรื่อย โอ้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  โอ้โอ้ โอเค มาถึงตรงนี้กันแล้ว ตรงนี้มันมีอะไร พอมันลงมาตรงนี้ปุ๊บ ไอ้นี่ก็จะเล็งไว้นี่ เดินต่อไปเลยเหรอ โอเคครับผม อ่ะ ขังกูอีก อ่ะ โอเค เราจะเลือกไปทางไหนดีครับผม Nice Nice เบื่อ เอือ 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 เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เราต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆดูครับผม ว่า เราจะต้องพาไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งไอ้เนี่ย เอ๊ะ ปะโถ อ๋ออันนี้ก็จะทำให้สีขาวทำงาน โอ้ อะไรเนี่ย เราก็ต้องมาทางนี้ อ๋อล่วง ผมทำมันล่วงหายไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร แก้ใหม่ โอเคแต่อย่างน้อยไอ้นี่ก็มาตรงนี้แล้ว แล้วเราก็รู้ว่าไอ้นี่มันสามารถทำอย่างนี้ได้ ผมว่าเราต้องทำอย่างนี้ก่อน แล้วถ้าทำอย่างเงี้ยอ๋อมันถีบไม่ได้นะ เย้ทำได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคเราก็ลอยนี่มา ถีบมันลงมาอย่างงี้ แล้วไงอ่ะ อ๋อ ถึงเวลาที่จะต้อง โอเคพอมันลงมาปุ๊บถีบเลยนะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ทำได้แล้ว โอเค โอ้ได้สักที อ้าย Nice one. Nice one, boss. Oh yeah. Yeah, let's get going. ไปกันต่อครับผม ไปเร็วขวาอู้ โดด ฟืบ อีกแล้ว ด่านนี้ซ้ำแล้วนะ ซ้ำแล้วนะ โอ้โห นี่ copy มัน copy ด่านนี่มาโอ้โห แม่งสงสัยคงจะไม่มีปัญญาคิด กูไม่น่าด่ามึงเยอะเลย ผมขอโทษ ผมขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ กูเกลียดแม่เหล็ก นี่มันเลื่อนมันต้องมีประโยชน์อะไรแน่เลย ถ้ามึงจะเลื่อนได้แค่นี้มึงอย่าเลื่อนเลยดีกว่า ใช้การเคลื่อนที่แบบเดาทั้งหมดนะครับในเกมนี้ จริงๆก็ไม่ทั้งหมดหรอกนะ เอ้ยเลื่อน โอ้กลับไปหมดเลย โอเค อ๋อเวลาเลื่อนมันจะเลื่อนมาอย่างนี้ ฮ่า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  แค่นี้ทำได้เว้ย กว่าจะทำได้เฮ้ย เฮ้ยอย่าให้กูตก ตกทีไปไม่รอดเลยเนี่ยอ๋อให้กูมาให้กูลงไปแล้ว เฮ้ยเกมนี้ไม่ตายแต่กู ต่อให้เกมนี้ไม่มีตายก็เกิดใหม่กูยังอยากตายแล้วไม่ต้องเกิดเลยอยู่ดี โอ้อะไรอีกวันนี้ โอ้ขอออกทางนี้ได้ไหมออกทางนี้ได้ไหมไม่ได้ โอ้ทำไมกูต้องมาติดอยู่ที่อย่างนี้ด้วยโอเคเราจะทำยังไงต่อ นี่อะไร อ๋อดูด มีเริ่มใหม่ไหม ปุ่มเริ่มใหม่ไหมถ้าทางจะไม่มี โอเคไม่เป็นไร หึ สมมุติถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยจะเป็นไง อ๋อ ต้องยิงขึ้นข้างบน เอ๊ะใช้ได้ ใช้ได้ปริศนายากใช้ได้ โอ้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  ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นี่ เฮ้ยไม่เป็นไรตรงนี้กูเร่ง speed เอาก็ได้ โอเค โอเค yes sir เฮ้ยกว่าจะได้ อย่าล่วงนะมึงถ้าล่วงกูมีแต่ตอนเนี้ยแม่ง ยากชิบหาย โอเค แต่ละโว้ย สัตว์ แม่ง ไอ้เหี้ยยากชิบหายสัตว์ มันตีนนักแม่งยาก โอเค ถึงไหนแล้วเนี่ย ยังไม่หมด chapter อีกเหรอวะ โอเคหันไปทางซ้าย ซ้ายไปขวาทีมีอะไรไหมเดินมา โอเค หันไป ไปทุกอย่างร่วง โอ้โอ้ตึกนี้มันจะพังแล้วเหรอ ยังหน้าอย่าเพิ่งพัง อย่าเพิ่งพังหน้าอย่าเพิ่งพังโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแสงแสง ไปสู่แสงสว่างนะครับผมตอนนี้เราก็ต้องมาตอนนี้เรามาสู่แสงสว่างกันแล้วนะครับผมอ๋อมันแสบตามึงมีตาด้วยเหรอเกิดตั้งแต่กูเริ่มเล่นเกมมากูเคยเห็นแต่แขนมึงนะเฮ้ย อะอะไรอ่ะ อ๋ออะไรอะอะไรอะ อู้พลังแดงพลังเงินพลังเหลือง เหลือง the yellow โอ้แดงน้ำมันเหลืองพลังแห่งแม่สีบิสคัลเลอร์ฟูลห้อง ไม่เกี่ยวเว้ย โอเคทำไงกันต่อ นี่อะไร นี่อะไรเนี่ย ไปตรงไหนวะ มันจบ chapter ยังเนี่ยถ้ามันจบ chapter กูจะได้ตัด เฮ้ยฮัลโหลใครก็ได้บอกกูหน่อยว่ามันจบ chapter หรือยัง เอ้ย โว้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  จบยังเนี่ย ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอเค จบหรือเปล่าไม่รู้พักก่อนแล้วกัน นะ เดี๋ยวก็ไปกลับมากับ part หน้า ไม่รู้เกมนี้มันจะจบหรือยังนะ ก็โอเคไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่กับการ cast เกมของนายซันซ่ากับเกม QUBE กัน ในภายหลังนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ